คนเราเกิดมาบนพื้นฐานที่ต่างกัน บางคนมีต้นทุนเงินทองทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่สร้างให้มามากมาย แต่บางคนก็ต้นทุนติดลบ เกิดมาเป็นหนี้ก็เลยต้องทำงานใช้หนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆจะกินจะนอนก็กระเบียดกระเสียนไปทุกอย่าง แต่อย่ามัวไปคิดถึงเรื่องบุญเก่ากรรมเก่าอะไรกันอยู่เลย น่าจะขวนขวายพัฒนาชีวิตเราให้ดีขึ้นจัดสมดุลของชีวิต ให้มีความสุขตามต้นทุนที่เรามี ถ้าพัฒนาให้เติบโตมีมากขึ้นก็ลุยทำเต็มกำลังความสามารถ ทะเลาะกับพ่อแม่นี่แย่ที่สุด ทะเลาะกับลูก เป็นทุกข์ที่สุด ทะเลาะกับเพื่อนบ้านรำคาญที่สุด ทะเลาะกับผู้ร่วมงานฟุ้งซ่านที่สุด ทะเลาะกับลูกน้อง มัวหมองที่สุด ทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาเมื่อทะเลาะวิวาทบาดหมางกันแล้วมันไม่มีผลดีอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนและเป็นอะไรก็ตามเช่น ทะเลาะกับเมีย เพลียใจที่สุด ทะเลาะกับผัว ปวดหัวที่สุด ทะเลาะกับแฟนแค้นใจที่สุด